الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. พี่น้องอาลีจุมัต ผู้มีความจงรักภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเจริญรอยตามแบบฉบับของรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทุกท่าน ไม่มีทางใดให้เราเลือก ที่จะนำพาตัวเราไปสู่ความสำเร็จ ทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า นอกเหนือไปจากหนทางแห่งความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงทางเดียวเท่านั้น ฉะนั้นเราต้องใช้ชีวิตดำเนินชีวิตอยู่บนความยำเกรง ไหนล่ะ หมายถึงว่าปฏิบัติประพฤติตนปฏิบัติตนตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆเรื่อง และละทิ้งในเรื่องของคำสั่งห้าม โดยสิ้นเชิง นั่นคือแสดงออกถึงความเป็นผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นแหละคือเสบียงที่สำคัญที่สุดที่จะนำเราไปสู่วันอาคิเราะห์ ต่อวันโลกหน้าพบ พี่น้องอาลีจุมอะห์ที่รักและเคารพยิ่งทุกๆคน มีหะดีษจากท่านอิบนุอุมัร ท่านได้กล่าวว่าว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่า อาวะลูมัฟตะรดัลลอฮุอะลาอุมมะตี ว่าท่านนบีได้พูดว่า สิ่งแรกๆที่เพื่อนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบัญญัติลงมาให้กับฮัมมอของฉัน และทรงบอกเป็นฟารดูให้กับฮัมมอของฉัน อัสศอลาวาตุลคอมซุ นั่นคือมายัดหาเวลา มายังหาเวลาที่เราประพฤติปฏิบัติอยู่ตั้งต้น นั่นคือเป็นสิ่งแรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ฟัรดูได้เริ่มแรก ตกหนักลงมาบนอุมมะฮ์ของท่านท่านนบีบอก วะอัวลุมาวะอัวลุมายุรฟะอุมินอามาลิฮิม และท่านนบียังพูดต่อไปแล้วว่าสิ่งแรก ที่เขาจะยกขึ้นไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่ออัลลอฮฺเพื่อจะได้ให้อัลลอฮฺตะอาลารับรองจากบรรดาอามานของอุมมะฮ์ของฉันนั้นท่านนบีว่า อัสศอลาวาตุลคอมซุ คือมายังหาเวลานี่แหละเช่นกัน มายังหาเวลานี่แหละเช่นกัน นั่นคือสิ่งแรก ที่จะถูกยกขึ้นไป เพื่อให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับรองในเรื่องของอามาน คือมายังหาเวลาเช่นกัน วะอัวลุมาวะอัวลุมายุสอาลูนะ และสิ่งแรกที่เราทุกคนจะต้องถูกสอบถามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอุปโลก มินัสศอลาวาติลคอมซีคือจากมายังหาเวลานี่แหละเช่นกัน จากมายังหาเวลานี่แหละเช่นกัน เปิดเป็นอันดับแรก และมาปิดเป็นอันดับสุดท้าย ฉะนั้นหะดีษบทนี้นะชี้ให้เราทุกคนได้รับรู้ว่า สิ่งที่สำคัญสุดๆเหนือชีวิตของพวกเราทุกๆคนก็คือ ในเรื่องของภาคปฏิบัติ หมายถึงว่าอัสซอลาตคือสมัยังหาเวลา มันมีความสำคัญมากๆจนกระทั่งท่านนบีได้บอกว่า อาวาลูมายุซาบะเอาเอาวะ อาวาลูมายุฮาซาบู บิฮิลอับ สิ่งแรกที่อัลลอฮฺตะอาลาจะสอบสวนและพิพากษาเป็นอันดับแรกนั่น ที่สุดกับบรรดาฮามอของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคืออัสซอลาตุคือมายัง มายัง ทุกคนจะต้องถูกสอบสวนในเรื่องของมายัง นั่นแสดงให้เห็นว่ามายังนั้นเป็นตัว เป็นตัวนำ ในเรื่องของความที่จะผ่านหรือไม่ผ่านในเรื่องของการประพฤติหรือความปฏิบัติหรืออามาลันของบรรดาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สรุปแล้วว่าถ้าหากว่ามายังเราตรวจสอบถูกตรวจสอบแล้วว่ามันเป็นมายังที่ผ่านนั้นอามันอื่นๆง่ายได้ ทำไมอื่นๆง่ายได้ไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดการเสียสกาตการไปประกอบพิธีฮัจญ์หรือการสดาเกาะต่างๆก็แล้วแต่เป็นเรื่องที่ง่ายได้ในการที่จะผ่าน ถ้าว่ามายังเราถูกสอบให้ผ่าน แต่ถ้ามายังสอบแล้วมันตกล่ะ แน่นอนที่สุดว่าอิบาดัตอื่นๆก็ ไม่มีทางที่จะได้ผ่านได้ ตกแม้ทุกเรื่อง อืม จากนี้ที่นบีเชียเห็นถึงความสำคัญของสมัยยังที่ว่า ก็เพราะเหตุนี้ ฉะนั้นเราจะทำพันผือนั้นเราต้องเราต้องมาศึกษามาดูมาเรียนรู้มาทำความเข้าใจว่าเราจะต้องทำพันผือว่าให้มายังของเราเนี่ยเป็นมายังที่ถูกสอบและก็ให้ผ่านได้ให้เป็นมายังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นทรงรับรองได้ ทำพันผือ เรียนกับพี่น้องและก็เราก็เคยจำได้ว่าในคุตบะห์ ได้เคยเรียนกับพี่น้องแล้วในเรื่องของมายัง เรียนกับพี่น้องว่ามายังที่จะถูกรับโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องเป็นมายังที่เป็นอามัลุศอลิฮะ จะต้องเป็นอามันที่ซอเลห์เท่านั้นแต่อัลลอฮฺตะอาลาจะรับรองได้ จันที่เราจะพี่น้องจะต้องทำพันผือ จะให้มายังของเราเป็นมายังซอลิฮะห์ได้ เราอย่าลืมว่ามายังของเราที่กำลังมายังอยู่ณทุกวันนี้มีอยู่สามเสประเภทของมายัง เสประเภทของมายังที่เราอยู่มายังอยู่ณปัจจุบันนี้แหละ อันที่หนึ่งมาเลยคือมายังที่ไม่ซอก มายังที่มันใช้ไม่ได้ไม่ซอก ถูกมายังอื่น เนี่ย มายังที่ไม่ซอก ไหนล่ะมายังที่มันขาดชารัตหรือว่าขาดลุงขุน นั่นเรียกว่ามายังที่ไม่ซอก ขาดชารัตที่เป็นชารัตล่วงหน้าจากมาล่วงหน้าของมายังหรือหรือเป็นชารัตในบรรดาลุงขุนลุงขุนของมายัง นั่นแสดงว่าทำไมมายังของเรามันใช้ไม่ได้ไปเลยไม่ซอกและก็ต้องมายังไม่ ถ้าไม่มายังไม่แน่นอนที่สุดเราจะต้องได้รับการลงโทษ เนี่ย ฉะนั้นก่อนจากสมัยยังเช่นหนึ่งต้องเข้าวักตู สองเราต้องเกลียงจากหะดัษเล็กและหะดัษใหญ่อะไรประเภท นั่นพี่น้องจะต้องศึกษา นั่นฉะนั้นก่อนที่เข้าสู่สมัย ยกตัวอย่าง การฉะนั้นในบรรดารุกุลรุกุลของสมัยยังนั้นมันมีทุกรุกุล มีกฎเกณฑ์อยู่ในทุกๆรุกุลว่ามึงจะต้องทำพระเดต่อหนึ่งที่สองมายัง มึงจะต้องทำพระโอต่อหนึ่งที่สองมายัง จากบรรดารุกุลของมายังทั้งสามประเภทนั้น รุกุลกอลบีรุกุลเฟียลีรุกุลเกาลี ทั้งสามประเภท มันมีกฎเกณฑ์กติกาของมันอยู่ตั้งที่ เพียงแต่เราศึกษาให้มันรู้ว่า รุกุลกอลบีมันคืออะไร นั่นคือรุกุลที่เจาะจงโดยเฉพาะหัวใจของเรา มีกฎเกณฑ์ที่จะสอบมันได้พันหรือจะต้องมีกอซอตารอนตาเย อันนี้ก็ว่ากันไป แต่รุกุลเฟียลีมันจะไม่ยาก เพียงแต่เราจะรู้ว่านี่คือเราทำอะไรอยู่ เราลงรอกอก็ให้เรารู้ว่านี่คือการรอกอ โรโรแบบของการรอกอว่าจะต้องลงแค่ไหน นี่คือสุยุดให้เรารู้ว่านี่คือสุยุด และมีการสุยุดพันผือด้วยกฎเกณฑ์กติกาว่าจะต้องลงเจ็ดครั้ง แต่เรียนกับพี่น้องว่ารุกุลที่มันยากสุดๆในการที่จะทำมายังให้ของเราให้มันซอดได้นั่นคือรุกุลเกาหลี รุกุลของการอ่านนี่แหละพี่น้อง นี่แหละเป็นรุกุลที่ยากที่สุดแล้วส่วนใหญ่แล้วจะไม่ผ่าน รุกุลเกาหลีเพราะมันไม่ใช่เป็นเป็นภาษาของเราที่เราพูดอยู่ประจำมันไม่ใช่ แต่ภาษาไทยแล้วเราก็ยังพูดไม่ถูก เลขผิดผิดปลาปลาแต่นี่เป็นภาษาอาหรับ มันไม่ใช่ภาษาเรา อะไรอัลลอฮ์ไม่อารุมอร่วยไม่ได้อารุมอร่วยอะไรตรงไหน ถ้าทุกอ่านไม่ถูกก็เรียบร้อย นั่นคือกฎเกณฑ์นั่นคือกติกานั่นคือชะรัตว่าเราจะต้องอ่านให้ถูกในทุกๆตัวอักษร ต้องอ่านให้มีในทุกๆสัดดู ต้องให้ซอยต้องให้อ่านให้ชัดเจนหรือว่าอ่านให้อิดกอมเมื่อไรพันหรือกัน ขึ้นโยกกับเราที่เราที่เราจำเป็นจะต้องมีการเรียน อันนี้เป็นเรื่องที่ยากที่สุดคือรุกุลเกาหลีเริ่มจากตักบีรตุลอิหรามจนกระทั่งถึงให้สลาม เรียกว่ารุกุลเกาลีรุกุลของการอ่านอันนี้ยากที่สุด เราจะต้องเรียกตัวซอดให้มันเป็นซอด จะเรียกตัวไซให้มันเป็นไซ ให้เป็นซาน เรียกตัวไซให้เป็นไซเรียกตัวซอให้เป็นซออย่าออกชนิดดังเหมือนกันทั้งนั้น นั่นถือว่าไม่ซ้อในเรื่องของปฏิหารถ้าเมื่อไม่ซ้อปฏิหาร มันนำไปสู่การไม่ซ้อไม่ยัง นำไปสู่การไม่ซ้อมายังถ้าเมื่อไม่ซ้อมายังล่ะ เราต้องมายังที่อื่นพอมายังที่อื่นก็ไม่ซ้อนั่นแหละพี่น้องพอเรามันอ่านไม่ถูก นะ ไม่ซ้อครับ ก็นั้นจะเป็นปันผือล่ะมันจะซ้อได้ก็เบอร์ใดล่ะซ้อได้จากปากของครู เมื่อครูฟาเซนั้นได้พูดกับเราได้บอกกับเราว่าเหมือนไม่ผือนั่นแหละเรียกว่าเราไปแล่วิธีการ ทำปากออกเสียงของครูฟังการออกเสียงของครูและเราก็จดจำมาฝึกทำปากของเราให้เหมือนกันนั่นคืออย่างมายัง แต่จะซ้อปฏิหารได้ แต่จะซ้อลูกคุณเกาลีได้ในเรื่องของสมัยยัง ไม่ใช่ว่าเราปล่อยให้มันเลยตามเลย ฉะนั้นมันมีอยู่ทางหนึ่งที่พอจะอารุมอร่วยกันได้อินชาอัลลอฮ์ บางทีอัลลอฮ์จะอภัยให้บางทีเนาะ คือการที่เราอยู่ในการเรียนรู้การที่เราอยู่ในการศึกษา เรียนรู้ในเรื่องของการอ่านอยู่ นี่เป็นหนทางหนึ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยให้ ฮารับหวัง ในความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแต่อย่าผิดทั้งหมด น่าผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเพราะเราเราอยู่ในการเรียนรู้ จันพี่น้องจะต้องเรียน นี่ก็เบื่อไม่ไข่เอากันเหล่า ลังมายังลังดอกออเสร็จแล้วมันก็ สอนเราสองสามนาทีแต่เพื่อให้เราอยู่ในพฤติกรรมของการศึกษาการเรียนรู้เพื่อว่าเราผิดผิดพลาดพลาดอัลลอฮ์จะได้ส่งอภัยให้มั่ง ไม่เอาเหล่า พอให้สลัมสแลพอยกมือเราสแลกับผู้ยกขึ้น ด้วนๆกัน ไม่คิดแล้วว่าในในเวลาอันน้อยนิดนี้มันมีค่าอะไรเบอร์หรือมันมีค่ามากมายสำหรับมีมีค่ามากมายขนาดไหนสำหรับเรา ในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติทั้งหมด จะเรียนฝากกับพี่น้องว่าพี่น้องจงตั้งใจ ต้องทำอย่างประณีตมายัง ขณะพี่น้องจะอาจจะเป็นมายังที่มันมีความประณีตที่จะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารับรองได้ต้องเป็นมายังที่เป็นอามาที่ซอเลห์ ในหลังมาที่ซอเลห์ก็มันมีเงื่อนไขอยู่แหละ มีเงื่อนไขอยู่อันที่หนึ่งจะต้องครบตั้งชะรัตของมัน อันที่สองมันจะครบด้วยรุกุล ขาดไม่ได้รุกุลของมายังชะรัตของมายังนั้นขาดไม่ได้ อันที่สามจะต้องมีการอิคลาสเจาะจงเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะในเรื่องของมายัง อืม อันเทเซมีการคอชอ คือสำรวมใจของเราให้พร้อมกับพฤติกรรมของเรา พร้อมการกระทำให้ทำให้หัวใจของเรามันโยพร้อมกับการกระทำ อย่าว่าปากนี่อ่านฟาติฮะห์แต่หัวใจอยู่ที่นั่น ทำแม่ขานั้นทำแม่ขานี่อยู่อันนี้มันไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่มีการคอชอ การมีการคอชอในหัวใจของเราเมื่อเราสุญูดลงหัวใจของเราก็ต้องสุญูด เมื่อเรารอกอหัวใจของเราก็ให้มันรอกอตามตามพฤติกรรมของเรา นั่นเรียกว่าการคอชอในสมัยนั้น เรากล่าวอะไรก็ให้หัวใจของเรากล่าวไอ้นั้นเช่นกัน มีบางครั้งบางคราวแต่มันเผลอหลุดไปและเราก็พยายามเรียกกลับมาไอ้นี้ก็ถึงยังถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าทางแข็งทางมายังแต่ว่าเริ่มอัลลอฮฺอักบัรหลังจากเนียดมายังเสร็จแล้วไปให้หูไม่รู้ไปยุดไหนไม่รู้ซึกเราซึกสลัมหมดแล้วไอ้นี่ฟรี เรา แสดงว่าเป็นมายังที่ไม่ถูกรับ และก็ต้องมีการตาวาซอ การสำรวมกายเขาเรียก ด้วยความนอบน้อมทำกายให้มีความนอบน้อมครองหัวใจให้มีความนอบน้อมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าไปเที่ยวยุ่งอย่าเที่ยวไฟอย่าเที่ยวตะปัดนู่นธุรกิจนี้ นะ และการต่อไปจะต้องทำสิ่งที่มันเป็นสุนัตในเรื่องของมายังที่เป็นสุนัตที่นบีได้กระทำไว้เราจะละทิ้งไม่ได้นั่นแหละคืออามาลุศอลิฮะเป็นอามาลที่ถูกรับอย่างแน่นอนเลยอัลลอฮ์จะไม่ปฏิเสธอามาลประเภทนี้ นั่นประเภทที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะรับ อาประเภทที่หนึ่งเป็นประเภทที่ไม่ซ่อประเภทที่สองเป็นประเภทอามาลที่อัลลอฮ์ตะอาลารับประเภทที่สามเป็นประเภทอามาลที่ซ้อแต่อัลลอฮ์ไม่รับ ซ้อนี่แหละไม่ต้องมายังที่อื่นเลยซ้อเลย ครบทั้งชารัตครบทั้งรุกุล อ่านะอาจจะอ่าครบครบทั้งชารัตครบทั้งรุกุล อ่ามีการอิคลาสให้เรียบร้อยแต่มันขาดในเรื่องของการขอชอ ขาดในเรื่องของการสำรวมใจ หรือว่าขาดในเรื่องของสุนัตสุนันอันนี้อัลลอฮ์ไม่รับเช่นกันมาอย่างนี้ อัลลอฮ์ตะอาลาไม่รับเช่นกัน อืม ฉะนั้นประเภทเทเซมันเป็นประเภทเทเป็นมายังที่จะคอยลงโทษเรา เป็นมายังที่คอยลงโทษที่อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานวัยลุลลิลมุศอลลีนัลลซีนะฮุมอันศอลาติฮิมซาฮุนอัลลซีนะฮุมยุราอู วะยัมนะอูนัลมาอูนเป็นมายังประเภทนั้น เป็นมายังที่คอยดึงเราลงไปโยนในนรกคุ้มลึกเทสุด ด้วยเพราะเหตุมายัง ไหนล่ะเป็นมายังที่เราแอบ แฝงไปด้วยชิริก เป็นมายังที่เราแอบแฝงไปด้วยชิริกคอฟีนั่นก็เรียก อาจจะมีริยะในสมัยนั้นอาจจะมีตะกับบรอาจจะมีซัมอะห์ ในมายังอันนั้นมายังอันนั้นจะต้องพาเราไปสู่ก้นบึงที่มันลึกที่สุด นอกบินลงไปในในในวัยรุ่นนั้นเป็นระยะเวลาพันพันปี ระยะเราจะต้องลงไปอยู่ในหลุมมันเพราะสาเหตุมายังอันนี้ ไม่ใช่มายังต้องการให้คนเห็น เจตนาต้องเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะ จันนี้เป็นเพื่อเป็นการเรียนเตือนกับพวกเราทุกๆคนในวันนี้ว่าสิ่งที่เราจะต้องกำชับตัวเราเองสิ่งที่เราจะต้องอาพิธีพิถันสิ่งที่เราจะต้องทำให้มันปราบหนึ่งปราณีตที่สุดคือมายัง และการสิ่งอื่นมันจะได้รับความปราณีตตามมายังไปด้วยทั้งหมดสิ่งอื่นมันจะรับ การตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยทั้งหมดหากว่ามายังของเราเป็นมายังที่ถูกหลัก อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมมันอามิลซอลิฮันฟะลินัฟซิฮวะมันอาซาอะฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามิลิลอาบีดบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม